มาค่ะเพื่อนๆมา ทอดปลาตัวเล็กตัวน้อยทอดกรอบค่ะ น้องฟ้าอยากทานไหมคะ
อยากค่ะ
เห็นไหมน้องฟ้าก็อยากทานฝีมือป้าไหมค่ะ นี่ค่ะ ทอดกรอบเหลืองอร่ามนะคะพี่น้องจ๋ายายไหมซื้อปลาตัวเล็กตัวน้อยมาไว้ทอดกรอบ อันนี้เขาขายเป็นขีดค่ะ อันนี้ยายไหมซื้อมาด้วยค่ะเด้อบ่ได้ไปหามาเองค่ะ ล้างน้ำก่อนค่ะพี่น้อง ใส่กะละมังล้างน้ำก่อนค่ะจะได้สะอาดสะอาด น่าทานไหมคะ
น่าทานค่ะ
นี่ค่ะ ล้างน้ำก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะ ก่อนที่จะนำเอาไปทอดค่ะ 3 ขีด 50 บาทค่ะ ปลาแดดเดียวตัวเล็กๆนะคะพี่น้องจ๋า ราคาแบบว่าไม่แพงเท่าไหร่ค่ะ 3 ขีดก็ได้เยอะค่ะพี่น้อง อยากกิน ปลาตัวเล็กตัวน้อยทอดกรอบค่ะ ถ้าเป็นปลาแม่น้ำเราค่ะ ปลาแม่น้ำของเรานะคะจะอร่อยมากๆค่ะพี่น้องค่ะ ปลาแม่น้ำจะมันแซ่บอีหลีค่ะ แต่ ค่ะก็กระทะตั้งไฟให้น้ำมันร้อนก่อนค่ะ แล้วก็ เตรียม ทอด นี่ไฟประมาณนี้ค่ะ ใช้ไฟประมาณนี้ ช่วงนี้ฝนก็ตกตกพี่น้องจ๋า ทอดแล้วค่ะ เตรียมทอดแล้ว ดูสิดูปลาค่ะดูปลา ดูปลาสิ เยอะไหมคะ เยอะไหมลูก
เยอะมากเลยค่ะ
ปลาบอกเยอะมากเลยอยากกินไหมลูก
อยากกินมากค่ะ
ค่ะ ปลาตัวเล็กตัวน้อย มีประโยชน์มากๆค่ะ กินแล้วมีแคลเซียมค่ะผู้ใหญ่กินดีค่ะ อร่อย กินกับข้าวต้มข้าวสวยก็ร้อนๆก็อร่อยค่ะพี่น้องจ๋า ยายไหมคนหนึ่งเลยที่ชอบกินค่ะ ชอบกินปลาตัวเล็กตัวน้อยสามียายไหมก็ชอบค่ะ กินกับ ข้าวต้มข้าวสวยนี่กินกับน้ำพริกนี่แซ่บเลยค่ะพี่น้องจ๋า มันคนค่ะ ช่วงที่มันกำลังจะเหลืองๆค่ะมันคนนะคะเดี๋ยวมันจะได้สีสันมันจะได้สวยงาม แล้วมันจะได้สุกสม่ำเสมอค่ะ ให้มันคนค่ะพี่น้องจ๋า ตอนทอด ยายไหมก็เอาคลุกกับ ผงนัวนิดหนึ่งค่ะผงก็นอนค่ะนิดหนึ่งค่ะ ให้มันมีรสชาติสีสันขึ้นมากลมกล่อมค่ะ จะได้ไม่จืดมากค่ะ วันนี้ขอทอดใจเย็นๆนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าอยากจะ ทำคลิปเต็มๆให้พี่น้องเบิ่งทอดไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ฝนก็ตกเบิ่งแยงสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าฝนตกทำให้เราเป็นหวัดเป็นนู่นเป็นนี่ สุขภาพเราจะไม่ค่อยแข็งแรง เราก็ต้องดูแลเบิ่งแยงสุขภาพ ฝนตกก็รีบเข้าฮ่มเข้าร่มเด้อค่ะเด้อ โทรศัพท์ก็อย่าไปใช้เด้อค่ะ เดี๋ยวฟ้าสิ ย้านฟ้าเด้อค่ะเด้อ ฟ้ามันแรงทุกมื้อนี้ค่ะ ยายไหมนี่ย้านคนหนึ่งค่ะ ฝนตกก็รีบเข้าฮ่มเข้าไฮ่ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาก็รีบเข้าฮ่มเข้านี่ค่ะ เพราะย้านค่ะ ทุกมื้อนี้ฟ้ามันแรงหลายค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ ทุกวันนี้อะไรๆก็แพงค่ะ กินแบบประหยัดประหยัดค่ะ ซื้อไม่ต้องแพงมาก แต่เรากินประหยัดนิดนึงก็อยู่ได้ค่ะชีวิต เงินไม่ต้องมีมาก แต่เราก็อยู่ได้ค่ะ ขอให้มีข้าวเถอะค่ะพี่น้องค่ะ ยายไหมนี่บ่ย้านเลยค่ะ กินอะไรก็ได้ยายไหมค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ เป็นคนที่แบบไม่สนเรื่องการกินเท่าไหร่ค่ะ มีอะไรก็กินได้ค่ะ นี่ค่ะ ทอดใจเย็นๆค่ะพี่น้องจ๋า ยายไหมก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ นี่ขึ้นสีเหลืองแล้วค่ะพี่น้องคะ เห็นไหมคะ เริ่มเป็นสีเป็นสันขึ้นมาแล้วค่ะ ยอมรับว่าวันนี้ทอดใจเย็นจริงๆค่ะ แล้วก็บรรยายเว้านู่นเว้านี่พี่น้องฟังไปเรื่อยๆ บ่ต้อง เดี๋ยวสิเบื่อค่ะ มัวมองแต่ทอดอย่างเดียวค่ะ อาจจะพูดเยอะไปเล็กน้อย ชอบคุยค่ะ วันนี้ก็ นำปลาตัวเล็กตัวน้อยมาทอดให้พี่น้องเบิ่งนะค่ะเด้อ เบิ่งแยงกันค่ะ แฟนยายไหมเขาก็ชอบกินค่ะ กินบ่อยค่ะ ยอมรับว่ากินปลาตัวเล็กตัวน้อยทอดกินบ่อยมาก แต่บางครั้งไม่ได้ทำคลิปค่ะ มีบางทีมันก็ทำบ่อยๆก็ เราก็นานๆมาลงทีค่ะ ทอดวันนี้ก็ จริงๆกินบ่อยมาก ทอดบ่อยมาก เห็นไหมคะ ขึ้นสีเหลืองแล้วค่ะ สีสันสวยงามค่ะพี่น้องจ๋า ต้องให้กรอบนิดหนึ่งนะคะ ถ้าไม่กรอบปลาตัวเล็กนี่ต้องทอดให้มันกรอบนิดหนึ่ง ถ้าไม่กรอบมันจะเหนียวค่ะ ต้องให้มันกรอบ แล้วกรอบกำลังดีอะค่ะ พอเอาขึ้นมา พอมันเย็นแล้วมันจะกรอบมากและอร่อยมากค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาขึ้นจากกระทะแล้วค่ะ เพราะว่าทอดเสร็จแล้ว เหลืองอร่าม สีทองเหลืองอร่ามเลยค่ะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วค่ะ เอามาพักสะเด็ดไว้ก่อน น่าทานไหมคะ
น่าทานมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องฟ้าบอกว่าน่าทานมากเลยค่ะ ป้าไหมทำอร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องฟ้าบอกว่าไหมทำอร่อยมาก ไข่เจียวว่าไหมทำอร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวป้าไหมไปทำไข่เจียวให้หนูกินนะลูกนะ ป้าไหมน้องฟ้าอยากกินไข่เจียวเดี๋ยวป้าไหมจะไปทำไข่เจียวให้น้องฟ้ากินเดี๋ยวนะบรรยายนี้เสร็จก็จะลงไปทำไข่เจียวต่ออีกนะคะเด้อน้องฟ้าหิวเข่าแล้วใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
รอป้าไหมนะลูกนะ ลูกว่าไงลูก
ยาย
สวยจังเลยเก่งจังเลยลูกคุยกับลูกกับหลานไปค่ะ น้องฟ้าคนเก่งค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นน้องฟ้าแล้วค่ะเพราะน้องฟ้าไปโรงเรียน
ป้าไหม
จ้า
แต่ หน่อยเขียนยังไงอะหน่อย
หอหีบนอหนูไม่เอกยออ่างยอยักษ์ลูก
หอหีบนอหนู
ไม่เอก
ไม่เอกตรงไหน
ไม่เอกตรงนอหนูข้างบน แล้วก็ออ่างยอยักษ์ลูกคำว่าหน่อยลูก
โอเค
โอเค
แอบดูนะ
จ้าเขียนไปลูก น้องฟ้าก็ทำการบ้านนะ ค่ะเพื่อนๆยายไหมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับยายไหมเนี่ยนะคะได้พี่น้องจ๋ามื้อนี้คลิปยาวไปสักหน่อยนะคะเด้อบอกหนูหัวมวนไปเพลินๆค่ะพี่น้องจ๋ายายไหมก็จะมาสั้นบ้างยาวบ้างสลับครับ สลับกันไปค่ะ คิดถึงเพื่อนๆก็อยากมายาวๆสักหน่อยได้เมาส์ได้คุยมาสั้นๆบ้างบางทีไม่ได้คุยอะไรเลยหมดเวลาแล้วไวจริงๆเหมือนโกหกนะคะพี่น้องคะ การเวลานี่ไวจริงๆค่ะมื้อนี้ไม่มีอะไรมากแล้วค่ะ ปลาทอดกรอบตัวเล็กตัวน้อยค่ะมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะเด้อ มื้อนี้ อะไรลูกจ๋า
เฮ้ยเขียนยังไงอะเฮ้ย
ไอ้นะน้องฟ้า
ขนมเขียนยังไงอะ
ขอไข่ นอนหนูมอม้าลูก
เดี๋ยวยังไม่เสร็จ
ขอไข่นอนหนูมอม้า
นอหนู
แล้วก็ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะ
วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว
น้องฟ้าป้าไหมไปก่อนนะคะ น้องฟ้าสวัสดีไหมคะ
สวัสดีค่ะ
น้องฟ้าก็สวัสดีแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ยายไหมก็ไปก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะไปน้องฟ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย